ผู้สูงอายุได้เฮ เพิ่มเงินบัตรคนจน เงินพิเศษ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ 100 บาท สงเคราะห์เพื่อการยังชีพ จ่ายรวดเดียว 3 เดือน เดือนมีนาคม 2567 จ่ายงวดแรกทั่วประเทศ ฟังรายละเอียดในคลิป ร่วมแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนี้ทั่วประเทศจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษ โดยโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์นะคะ เดือนละ 100 บาท ซึ่งในการจ่ายเงินงวดแรกจะจ่ายให้ในวันที่ 6 มีนาคม 2567 จ่ายย้อนหลังตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม 2567 และก็จะได้รับเงินโอนตรงเข้าบัญชี 300 บาท ซึ่งเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรคนจนที่มีการลงทะเบียนไว้ และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในการรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ส่วนผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุรอบใหม่ อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ หรือกำลังจะถึงในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในงวดแรก ให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และสำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่ไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ด้วยตนเอง ให้ติดต่อที่อบต. หรือว่าเทศบาลใกล้บ้านได้ทุกแห่ง เพื่อกรอกแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจ ให้ผู้อื่นเป็นผู้รับเงินแทน เงินนี้คือเงินอะไร ก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการเลี้ยงชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยผ่านโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรคนจนในปีงบประมาณ 2567 ซึ่งรอติดตามและการประกาศจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ